เอ้า ทำไมจอดรถแบบนี้เนี่ย
แล้ว เจ้าของรถอยู่ไหนเนี่ย จอดรถไม่มีมารยาทเลยนิสัยแย่จริงๆ
พี่เดีย ฉันจองโต๊ะไว้แล้ว คืนนี้ไม่เมาไม่กลับนะพี่
จัดไป พี่ก็เริ่มได้ที่แล้วเนี่ย
คุณคะ คุณช่วยขยับรถหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าเราเปิดประตูรถไม่ได้ค่ะ
มันก็เข้าได้อยู่นี่
เออ ใช่ ก็เข้าได้อยู่นี่ คุณอะตัวเล็กนิดเดียวเข้าได้อยู่แล้ว
แต่คุณจอดรถข้ามเส้นแล้วนะครับ คุณช่วยขยับหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าเรากำลังจะออกครับ
ผมจอดรถแบบนี้คุณก็ออกได้นี่ ถ้าคุณอยากย้ายอ่ะคุณก็ย้ายเองสิผมดื่มมาผมอยากขับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมขยับให้
นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
ผมแค่เปิดประตูรถแล้วขวดมันตกเอง ใครให้คุณเอาขวดไว้ที่ข้างประตูเนี่ย
อ๋อ นี่คุณจะหาว่าเป็นความผิดผมงั้นเหรอ
ทุกคนก็เห็นกันอยู่ว่าคุณเป็นคนเปิดประตูรถแล้วทำให้ขวดแตก
แล้วใครจะรู้ล่ะ ว่าเขาเอาขวดไว้ที่ข้างประตูอะ จริงๆแล้ว คุณควรไว้ที่ข้างหลังสิ
พูดแบบนี้แสดงว่าจะไม่ชดใช้ใช่ไหม ทำของคนอื่นเขาเสียหายคุณก็ต้องจ่ายค่าเสียหายสิ
ฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว เหตุการณ์นี้คุณจะโทษเขาคนเดียวก็ไม่ได้นะ
แต่เขาเป็นคนเปิดประตูรถ คุณก็เห็น
มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าใครเป็นคนเปิดประตูรถเพราะต่อให้พวกคุณเป็นคนเปิดประตูรถมันก็ตกลงมาแตกอยู่ดี ฉันว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากความตั้งใจมากกว่า
เฮ้ย พูดจาให้มันมีเหตุผลหน่อยสิน้องสาว คุณก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น เขาเป็นคนทำของผมเสียหาย เอาแบบนี้ดีกว่า จ่ายมาให้ผม 2,000 เรื่องทุกอย่างจบ
ใช่ ถ้าอยากให้เรื่องมันจบๆก็จ่ายเงินให้พี่เขาไปสิ พวกเรายังมีธุระ
ได้ ผมเองก็ไม่อยากเสียเวลาเหมือนกัน
พี่ตาล เราไม่ได้เป็นคนผิดทำไมพี่ต้องไปยอมพวกเขาด้วย
เนี่ย แต่เขายอมรับแล้วว่าเขาผิด คุณยังจะหน้าด้านมาหาเรื่องอีก แต่งตัวก็ดีแต่ไม่รู้จักรับผิดชอบ
พอเถอะครับ ค่าเสียหาย 2,000 ใช่ไหม
นี่คุณสองคนอยู่แล้วเหรอ ครั้งก่อนยังไม่เข็ดใช่ไหม
นี่ลุง มันไม่ใช่เรื่องของลุง ลุงอย่ามายุ่งดีกว่า จะไปไหนก็รีบไปไป ไป
ลุงคะ ลุงรู้จักสองคนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ รู้จักดีด้วย
เร็วสิพี่เดีย
พอละพอละรีบไปแอบไว้ไป
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบเอาเอกสารไปส่งให้นะครับ
ลุงคะ รบกวนลุงช่วยเปิดประตูฝั่งนู้นให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าหนูเปิดไม่ได้ค่ะ
ได้ครับ
ลุงทำอะไรคะเนี่ย ขวดไวน์ของหนูตกแตกหมดแล้วเนี่ย
คือลุง
ไวน์นี้ หนูเพิ่งซื้อมาเอง
ลุงทำอะไรเนี่ยทำไมลุงไม่ระวังเลยอ่ะ
ลุงไม่ได้ตั้งใจ ลุงแค่ช่วยเปิดประตูให้น้องเขา
แล้ว ลุงทำข้าวของเขาเสียหายแบบนี้เราจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ไวน์นี้หนูเพิ่งซื้อมาเองพี่ ว่าจะซื้อไปให้แม่ ตกแตกหมดแล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะทีนี้
ลุงก็ชดใช้ค่าเสียหายเขาสิ น้องครับแล้วไวน์ขวดนี้น้องซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ1,000 กว่าบาทค่ะ
งั้น ก็ให้ลุงเขา ให้น้องสัก1,000ได้ไหมล่ะเพราะลุงเขาก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ได้ไหมลุง ให้น้องเขาสัก1,000น้องเขาได้ไปซื้อใหม่
อืม ได้ครับได้ ลุงขอโทษด้วยนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปซื้อใหม่ก็ได้ค่ะ
งั้น ลุงขอตัวก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
ทีหลังก็ระวังระวังเลยนะ ดีนะลุงเขาชดใช้ค่าเสียหายให้ เฮ้ย ไปไปไปรีบเก็บของเดี๋ยวไปหาเหยื่อรายใหม่ต่อ เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ไปเอาของมาให้นะ
เสร็จหรือยังพี่เดีย เร็วๆสิ
แป๊บนึงดิ
คุณตำรวจครับ ที่นี่มีมิจฉาชีพครับ
เร็วๆ โอ๊ย โอ๊ย
ตามแผนเหมือนเดิม
สองคนนี้หากินวิธีนี้มาหลายครั้งแล้ว ถูกจับแล้วแต่ก็ยังไม่เข็ด เรื่องที่คุณเจอวันนี้ มันไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ มันเป็นความตั้งใจของพวกเขา
นี่ลุง
ที่นี่มีกล้องวงจรปิด ใครถูกใครผิด เดี๋ยวก็รู้กันค่ะ
ผมไม่เอาเรื่องพวกคุณก็ได้ ไปอัน
พี่เดีย พี่เดีย รอด้วยสิ ไอ้พี่เดีย
สมัยนี้ มิจฉาชีพมีหลายรูปแบบนะครับ เราต้องระวังตัวให้ดี
ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะครับที่ช่วยพวกเราครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา สังคมเราจะได้น่าอยู่